ไปต่อกันที่ผลงาน AR Smart Heritage ของกรมศิลปากร คว้ารางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี 2566 ค่ะ นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรได้เปิดเผยว่า ผลงานแอปพลิเคชัน AR Smart Heritage ของกรมศิลปากร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้านสื่อและการสื่อสาร ประเภทผลงานนวัตกรรมสื่อและการสื่อสารประจำปี 2566 จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือ NIA กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติ 5 ตุลาคม 2566 AR Smart Heritage เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต บนระบบ Android และ iOS ซึ่งกรมศิลปากรโดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ มรดกศิลปวัฒนธรรมได้พัฒนาขึ้น เพื่อสร้างการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ ในการท่องเที่ยวโบราณสถาน ผ่านสื่อเทคโนโลยีระบบ AR หรือ Augmented Reality ภายใต้แนวความคิดเรื่องการย้อนรอยความรุ่งเรืองในอดีต สู่ความภาคภูมิใจในปัจจุบัน โดยนำรูปแบบสันนิษฐานโบราณสถานมาผสานเข้ากับโบราณสถานในสถานที่จริง เพื่อให้ผู้เข้าชมได้จินตนาการถึงความรุ่งเรือง ความงดงามของสถาปัตยกรรมไทย และความยิ่งใหญ่แห่งมรดกโลกของไทย ได้แก่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา โดยมีรูปแบบสันนิษฐานโบราณสถานรวมทั้งสิ้น 36 แห่ง ให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสกับการชมโบราณสถานในรูปแบบใหม่ได้อย่างเต็มอิ่ม และมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น โดยเทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก ส่งเสริมเพิ่มมูลค่าและคุณค่าให้แก่แหล่งโบราณสถาน กระตุ้นให้นักท่องเที่ยว ผู้เข้าชมโบราณสถานเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม เข้าใจในรูปแบบของโบราณสถานและสถาปัตยกรรมไทยมากยิ่งขึ้น รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติเป็นรางวัลทรงเกียรติสูงสุดในแวดวงนวัตกรรมของประเทศไทย เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติแก่คนไทย ที่ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานที่มีความเป็นนวัตกรรม มีความโดดเด่นและเกิดคุณค่าที่ชัดเจนต่อประเทศชาติในหลากหลายด้าน ซึ่งจะสร้างให้เกิดความตื่นตัวด้านนวัตกรรมขึ้นในทุกภาคส่วนของสังคมไทย เกิดความภาคภูมิใจในศักยภาพนวัตกรรมจากฝีมือคนไทย และสร้างภาพลักษณ์สู่การเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมผ่านการสื่อสาร ให้เกิดการรับรู้ผลงานนวัตกรรมของประเทศไทยในวงกว้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ